แก้สมาธิสั้นด้วยวิธีง่ายๆทำแบบนี้ ช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาตัวพี่เองรู้สึกว่าตัวพี่เองสมาธิสั้นและตัวพี่เองโฟกัสอะไรนานๆไม่ได้ อย่างเช่นทุกเช้าที่พี่ตื่นมางานที่สำคัญที่สุดของพี่คืองานเตรียมสอนพี่จะทำงานเตรียมสอนก่อนเป็นอันดับแรกและสิ่งที่พี่พบคือพี่เตรียมสอนติดติดกันแบบเป็นเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงแบบเนี้ยไม่ได้ ทีนี้ตัวพี่เองเลยมาดูสาเหตุหลักว่าทำไมพี่ถึงสมาธิสั้นทำไมถึงโฟกัสงานสำคัญสำคัญไม่ได้ ผลปรากฏว่ามือถือ ซึ่งช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาสิ่งที่พี่ทำเป็นอันดับแรกอะนะตอนพี่ตื่นนอนและก่อนพี่เข้านอนนะ พี่ชอบไถโซเชียลเออตั้งแต่ตื่นเลยเนี่ยไถโซเชียลและเช็คข่าวนู้นข่าวนี้เช็คอันนู้นอันนี้ ทีนี้พอเหมือนเหมือนพี่เคยไปอ่านแบบเป็นมันเป็นมีมีคนสรุปมาเหมือนเป็นงานวิจัยว่าเหมือนเอ่อเวลาเราไถโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้สมองเราเนี่ยมันรับภาระหนักเหมือนทำงานหนัก ทีนี้พอสมองเราทำงานหนักแล้วงานที่พี่ทำมันไม่ใช่งานที่มันเปลี่ยนชีวิตพี่มันไม่ใช่งานที่สำคัญนะกลายเป็นว่าพลังสมองพี่อะน้อยลงตั้งแต่ตอนเช้าตั้งแต่พี่ตื่นสมมติพลังสมองพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่เอาเวลาไปไถโซเชียลมีเดียดูนู่นดูนี่ พลังสมองพี่เหลือราวๆห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะไปทำงานหลัก ประสิทธิภาพที่ได้แม่งก็น้อยลงอีก แต่พี่ไม่ได้บอกว่าห้ามไถโซเชียลมีเดียห้ามดูคนนู้นคนนี้คือหลายๆครั้งอะแทบจะทุกครั้งอะพี่ก็อยากรู้ว่าบอลเมื่อคืนใครแม่งชนะวะเออบางครั้งพี่ก็อยากรู้ว่าเฮ้ยดาราคนนู้นเป็นแฟนกับคนนี้คนนู้นแต่งงานแล้วบางครั้งพี่ก็ต้องอยากรู้เรื่องของเพื่อนพี่บ้างว่าเฮ้ยคนนั้นแต่งงานคนนั้นมีลูกนู่นนั่นนี่เป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่พี่พบคือพี่มองว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นที่พี่พูดเมื่อกี้นี้เนี่ย มันไม่ได้ทำให้พี่เปลี่ยนชีวิตไม่ได้ทำให้พี่เก่งขึ้นไม่ได้ทำให้พี่เตรียมสอนดีขึ้นไม่ได้ทำให้พี่ทำโจทย์ได้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่พี่ทำการเปลี่ยนตัวเองคือช่วงเช้าครึ่งวันเลยตั้งแต่แปดโมงยันสิบเอ็ดโมงยันเที่ยงอ่ะพี่ไม่ไถโซเชียลมีเดีย พี่จะโฟกัสงานหลักของพี่งานเตรียมสอนของพี่ให้เสร็จก่อน แล้วโซเชียลมีเดียข่าวบอลเรื่องรถเรื่องเพื่อนคนนู้นคนนี้พี่ค่อยมาไถดูทีหลัง และระหว่างที่พี่เตรียมสอนหนึ่งเรื่องสำคัญเลยที่ทำให้พี่หลุดโฟกัสบ่อยคือพี่แม่งชอบวางโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆแล้วเวลามีใครทักหรือแม่งมีอะไรแจ้งเตือนระหว่างที่พี่เตรียมสอนอยู่พี่หยิบไปแล้วเฮ้ยกูดูดิวันนี้อะไรอัปเดตอะไรแจ้งเตือนคือมันมันมันไม่ใช่แค่การตอบแชทอะมันจะเข้าเฮ้ยเดี๋ยวเข้าดูแอปฟ้าดิแม่งเป็นยังไงวะคือมันมันไปไกลอ่ะแล้วพอจะกลับมามันรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าพลังสมองแม่งถูกใช้ไปแล้วอ่ะเราเราแม่งมีจำกัดจริงๆอ่ะ พี่สรุปแบบนี้ จากประสบการณ์ที่พี่ลองผิดลองถูกมานะ พี่สมมติสมมตินะ สมมติเรามีเวลาสำหรับ ทำโจทย์สองชั่วโมง ไอ้สองชั่วโมงเนี้ยที่เราทำโจทย์ที่เราอ่านหนังสืออะ ให้ลองปิดมือถือ ไม่ลองไถโซเชียลมีเดียช่วงแรกแม่งอาจจะยาก แต่ว่ามันจะต้องฝืนอะเพราะว่าไม่งั้นเราจะหลุดสมาธิและสมองเราแม่งจะทำงานหนัก มันมันจะเหนื่อยล้ากว่าปกติอะเออปิดโซเชียลมีเดียขอสองชั่วโมงโฟกัสกับอ่านหนังสือโฟกัสกับทำโจทย์ ไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นช่วงเช้า จะเป็นช่วงกลางคืนช่วงเช้าช่วงอะไรก็ได้คือเวลาของแต่ละคนมันมันไม่เหมือนกันอะเออเขาเรียกว่า peak time เนาะของแต่ละคนไม่เหมือนกัน น้องจะต้องลองเองว่าน้องไหวช่วงเช้าหรือไหวช่วงกลางคืน แล้วก็ถ้าน้องเป็นคนติดโซเชียลมีเดียก็อาจจะลดลงบ้าง แต่พี่ไม่ได้บอกให้เลิกเพราะพี่ก็เลิกไม่ได้ แต่ว่าอยากให้แบบเหมือนทำงานให้เสร็จก่อน เช่นน้องตั้งเป้าไว้ว่าวันนี้ทำโจทย์สิบข้อ ให้ทำสิบข้อให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาไถโซเชียลมีเดีย เนาะลองเอาเรื่องนี้ไปปรับดูแล้วพี่ชัวร์ว่าสมาธิการโฟกัสพลังสมองชีวิตรอบด้านทุกๆอย่างอ่ะมันจะดีขึ้นแบบ เป็นร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ชัวร์มากๆเลย ลองเอาไปปรับดู